สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะก็จะพามาส่องความคิดเห็นของประชาชนชาวอาเซียนรวมถึงประชาชนชาวเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับมันมีชาวกัมพูชาคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์แสดงความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชาวต่างชาติถึงไม่ค่อยที่จะเชื่อชาวเขมรเลยที่ในช่วงหลังๆถึงแม้จะมีหลักฐานว่าเป็นผู้นำในด้านยานยนต์ที่เห็นบอกว่าเพิ่งจะมีการประกาศทำรถยนต์แห่งชาติขึ้นมาในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา รวมถึงได้มีการพัฒนาเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นซีอนุวิลหรือว่าจะเป็นกรุงพนมเปญตอนนี้มันก็พัฒนาไปไกลมากๆแล้วอยากจะให้ชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆแต่สุดท้ายชาวต่างชาติก็ยังคงเลือกที่จะมาที่ประเทศไทยอันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิม แถมแค่นั้นไม่พอล่าสุดมันยังมีเพจดังอย่างอาเซียนสกายไลน์ก็จะมีการโพสต์รูปเก่าแก่ เมื่อตั้งแต่ปี สองพันสาม โน่นว่าชาวกัมพูชาเนี่ยได้อ้างว่าสร้างรถ EV ขึ้นมาก่อนใครและสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสาม ก่อนที่พวกรถแบรนด์ดังๆอย่าง Tesla หรือว่า บี วาย ดี จะก่อกำเนิดขึ้นมาซะอีก ก็ดูตามรูปเอาเลยก็แล้วกันนะรูปทรงมันก็จะแปลกๆหน่อยมันจะสั้นๆนั่งได้สองคนหลังคาก็ไม่มีนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขมรเนี่ยพวกเขาไม่ร้อนกันหรือไงแดดตอนกลางวันถึงได้ทำรถที่มันไม่มีหลังคาออกมาแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าใครเป็นคนทำและต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่นะครับก็แค่โพสต์เอาไว้สั้นๆว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นแรกที่ผลิตออกมาตั้งแต่ปี สองพันสาม เป็นเจเนอเรชันหนึ่ง แล้วก็กำลังจะขายออกสู่ทั่วประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเท่าที่นะเนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ เจอมานะแต่ว่าทางเพจสกายไลน์เขาก็โพสต์แคปชั่นเอาไว้สั้นๆ ประมาณว่านี่คือการปฏิวัติรถยนต์ยี่ห้ออังกอร์ที่มีการเปิดตัวเมื่อนานมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ของคนกัมพูชาที่จะสามารถทำให้ประเทศเป็นประเทศอุตสาหกรรมแห่งใหม่ในอาเซียนอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าหากเรามาวิเคราะห์แยกแยะกันตามหลักความจริงแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยมันเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วณปัจจุบันมันหายไปไหนหมด ถ้าพวกเขาอ้างว่ากำลังจะเปิดขายไปทั่วโลก ซึ่งหลังจากที่เพจนี้เนี่ยได้เอารูปนี้มาลงมันก็มีทั้งชาวอาเซียนแล้วก็ชาวกัมพูชาเข้ามาลุมแฮคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่บางคนก็บอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยพวกเขาเป็นคนที่มาก่อนกาลและเวลาจริงๆ หรือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะรถคันนี้มันเป็นรถที่มาก่อนกาลเพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีรูปลักษณ์ลักษณะที่มันคล้ายๆรถแบบนี้นี่แหละ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง อ้อลืมบอกไปอย่างทุกๆคน คอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะอ่านเฉพาะคอมเมนต์ที่มันเป็นคอมเมนต์จากชาวอาเซียนที่เป็นภาษาอังกฤษกันแล้วกันนะที่เป็นคอมเมนต์ของคนไทยเนี่ยก็จะข้ามๆไป ส่วนคอมเมนต์ไหนที่เขาระบุตัวตนว่ามาจากประเทศอะไรเดี๋ยวนะก็จะบอกเอาไว้ในแต่ละคอมเมนต์ก็แล้วกันนะก็จะประมาณนี้ คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าเมื่อเมืองเติบโตอากาศก็กลายเป็นความหรูหรา รถเปิดประทุนขนาดเล็กเหล่านี้ไม่ใช่แค่การนั่ง แต่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดในการเดินป่าคอนกรีตได้อย่างง่ายดายในเมืองที่แออัดที่มีการจราจรมาก แต่ที่จอดรถไม่พอโดยส่วนตัวแล้วฉันเลือกที่จะมีรถแบบหลังคาน่าจะดีกว่า เพราะอย่าลืมว่าอากาศมันร้อน และอาจจะมีฝนตกในบางภูมิภาค คอมเมนต์ต่อมาอันนี้มาจากคนกัมพูชานะครับ เขาบอกว่ากัมพูชาจะกลายเป็นศูนย์กลางรถยนต์ในภูมิภาคไม่ช้าก็เร็ว เม้นต่อมาเขาบอกว่าสุดยอดมากอยากทราบว่ารถรุ่นนี้ใช้ถ่านกี่ก้อนครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันก็ดูดีนะ ดูเดินทางง่าย แถมน่าจะประหยัดน้ำมันอีกด้วย เสียอย่างเดียวมันเล็กไปหน่อย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการออกแบบที่สวยงามและไม่ซ้ำใคร หวังว่าพวกคุณจะสามารถส่งออกมันไปได้ทั่วโลก คอมเมนต์อันนี้น่าจะเข้ามาประชดประชันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ว้าว งดงาม ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างน้อยกัมพูชาก็ได้สร้างคู่แข่งรถ อี วี ให้กับตลาดรถของโลก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือการปฏิวัตินี่คือปรากฏการณ์ของประวัติศาสตร์ชาติมนุษย์ รถยนต์ผลิตทั้งหมดในโลกนี้ต้องสั่นสะเทือนและดิ้นรนเมื่อกัมพูชาเปิดตัวรถรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen Toyota Ford Honda จี เอ็ม เมื่อเจอกับรถแบรนด์ของกัมพูชาที่ชื่อว่าเขมรชัยโย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงๆรถมันก็น่ารักดีนะ แต่ชื่อเนี่ยโคตรเชย อะไรอะไรก็อังกอร์ เอาอะไรที่มันดูเป็นมาตรฐานโลกหน่อยจะได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอโทษนะ ไม่ได้ว่าว่าคุณไม่ได้เป็นต้นกำเนิด แต่ดูๆแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นรถที่วิ่งตามสนามกอล์ฟเสียมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาจากคนเวียดนามนะครับเขาบอกว่า ไม่อยากจะเชื่อว่ากัมพูชาจะเป็นผู้ที่มาก่อนการ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารถคันนี้มีต้นแบบมาจากอะไร ใช่รถของเล่นหรือเปล่า หรือว่าเครื่องตัดหญ้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารถคันนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคตของโลก วิ่งได้ด้วยความเร็ว แปดร้อย ต่อชั่วโมง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขายได้กี่ล้านคันแล้วครับรถรุ่นนี้ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าดูเหมือนจะเป็นรถของเล่นเสียมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็ของคนเวียดนามอีกแล้วนะครับเขาบอกว่าใช่มันดูเหมือนรถของเล่น ที่ทำโดยเด็กฝึกงานซะด้วยซ้ำฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าวกัมพูชาพวกคุณน่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารบกวนทำออกมาเยอะๆครับแบบนี้ลูกผมชอบ คอมเมนต์ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นจากชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าน่าประทับใจมากที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของกัมพูชาพัฒนาได้ไกลขนาดนี้ฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารถคันนี้ไม่ต้องการแก๊สหรือพลังงาน อี วี แต่ใช้พลังงานจากอังกอร์วัดซึ่งมีพลังงานสูงกว่าพีระมิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหมาะสมแล้วที่คุณเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยียานพาหนะของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารถเขมรสร้างโดยโรงงานจีนที่อยู่ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็มาจากคนเวียดนามอีกแล้วเขาบอกว่าเราไม่ควรที่จะหัวเราะเยาะกัมพูชานะ พวกเขาเคยยิ่งใหญ่ในเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว เร็วๆนี้ไม่แน่อาจจะ หนึ่งล้านปีต่อจากนี้พวกเขาน่าจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สิ่งประดิษฐ์ของพวกเขามันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจและน่าแปลกประหลาด เรานี่แหละที่จะทำให้พวกเขาชาวเขมรแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นได้โปรดอย่าหัวเราะเยาะเขา พวกเขากำลังจะกลับมายิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่ ฮ่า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  เอ๊ะคนชาวเวียดนามนี่ค่อนข้างที่จะประชดประชันเก่งเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประโยชน์ของมันคืออะไร รถคันนี้มันป้องกันคุณไม่ได้แม้แต่กับสายฝน ดังนั้นควรที่จะเอาเงินมาซื้อมอเตอร์ไซค์น่าจะคุ้มเงินมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครจะซื้อล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอายอดขายมาอวดหน่อยสิอยากจะรู้ว่าส่งออกได้กี่คัน แล้วก็มีคนกัมพูชาเข้ามาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยๆพวกเราก็มีแบรนด์ท้องถิ่นที่ทำใช้กันเอง ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับ คอมเมนต์แรกจากชาวเวียดนามก็บอกว่าก็แค่โพสต์อวดคิดว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่าวินฟาสของเวียดนามหรือเปล่าล่ะ และตอนนี้รถของคุณมันมีขายอยู่ที่ไหนบนแผนที่ของโลก แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่ายอดขายมันเป็นแค่ความฝัน เขมรไม่เคยอยู่บนพื้นฐานของความจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบรนด์ท้องถิ่น ถ้าหากทำได้แค่นี้ก็ไม่ต้องทำจะดีกว่าอายเขา ทีนี้เราวนกลับมาที่คอมเมนต์หลักกันต่อเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าช่วงล่างไม่สามารถที่จะวิ่งกับถนนในประเทศเขมรได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกคุณทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร และมีเหตุผลอะไรที่ทำอ่าหลักๆก็เอาคอมเมนต์ไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วประชาชนชาวไทยทุกๆคนล่ะ ที่ได้ฟังคลิปของผมคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่ทางเวียดนามเนี่ยเขาอ้างได้ว่าเขาเป็นผู้ที่มาก่อนการมีการผลิตรถ อี วี ตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมีรถอย่าง เทสลา หรือว่า บี วาย ดี ทำออกมาซะด้วยซ้ำก็ดูจากรูปแล้วก็ไม่อยากที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายเขานะครับ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะภูมิอกภูมิใจกันมากเลยนะครับ กับการที่ได้นำรถรุ่นนี้ออกมาผลิตสู่สายตาชาวโลกให้เห็นถึงความมีวิสัยทัศน์ของพวกเขานะครับอ่าก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่น่าสนใจในคลิปคลิปนี้ ถ้าน้องๆหนูๆทุกคนชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าหัวหงอกคนนี้ด้วยกันแล้วกันนะ และสำหรับในคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ